หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด จงยำเกรงพระเจ้าและถวายสง่าราศีแด่พระองค์เพราะถึงเวลาที่พระองค์จะทรงพิพากษาแล้ว และจงนมัสการพระองค์ผู้ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกทะเลและบ่อน้ำพุทั้งหลาย วิวรณ์บทที่14ข้อ7สดุดีบทที่33ข้อ18ดูเถิดพระเนตรของพระเยโฮวาอยู่เหนือผู้ที่ยำเกรงพระองค์ เหนือผู้ที่หวังในความเมตตาของพระองค์ เพื่อพระองค์จะทรงช่วยจิตวิญญาณของเขาให้พ้นจากมัจจุราช และให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ในเวลากันดารอาหาร จิตวิญญาณของเราทั้งหลายรอคอยพระเยโฮวาพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์และเป็นโล่ของเรา จิตใจของเราทั้งหลายยินดีในพระองค์เพราะเราวางใจในพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเยโฮวาขอความเมตตาของพระองค์จงอยู่เหนือข้าพระองค์ทั้งหลายตามที่ข้าพระองค์หวังใจในพระองค์ ช่วงเวลาภาคทัณฑ์เป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบและการทดลอง แต่สำหรับทุกคนที่เชื่อฟังพระคริสต์เขาจะมีประสบการณ์ตามที่ท่านยอห์นได้กล่าวจากการดลใจว่า แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ พระองค์ทรงประทานอำนาจให้เป็นบุตรของพระเจ้า คือคนทั้งหลายที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระเยซูเจ้าเสด็จมาเพื่อเสริมกำลังให้แก่ทุกคนที่แสวงหาความจริงอย่างจริงๆจังๆ เพื่อเปิดเผยให้เห็นพระบิดา พระองค์ไม่ทรงยอมให้สิ่งใดมาเปลี่ยนความคิดของพระองค์จากงานฟื้นฟูอันยิ่งใหญ่ที่จะกอบกู้พระฉายาของพระเจ้ากลับคืนมาสู่ชายและหญิง และมนุษย์ตัวแทนของพระเจ้าทุกคนต้องเห็นว่า งานอันยิ่งใหญ่และสำคัญสำหรับพวกเขาในชีวิตนี้คือการรับอุปนิสัยของพระเจ้าเพื่อเตรียมอุปนิสัยของตนสำหรับชีวิตในอนาคต จงดำเนินชีวิตในแสงสว่างของพระเจ้าอยู่เสมอ จงใคร่ครวญถึงพระลักษณะนิสัยของพระองค์ทั้งในเวลากลางวันและยามค่ำคืน แล้วท่านจะเห็นความงดงามและจะชื่นชมยินดีในพระคุณความดีของพระองค์ จิตใจของท่านจะอิ่มเอิบไปด้วยความรักของพระองค์ ท่านจะได้รับการยกชูขึ้น ราวกับว่าอยู่ในอ้อมพระกรอันดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ของพระองค์ พระเยซูผู้เป็นสหายเรา ทรงรับเอาบาปทุกเราไป แสนเป็นสิทธิพิเศษเพียงไร ที่เราได้ทูลต่อพระองค์ ชา ในเราละความสุขหัน ษา มารับทุกเศร้าที่เราเคย ล้วนเป็นผลที่เราได้เพิกเฉย ลา เลยไม่ทูลต่อพระองค์ ขอท่านดังผู้เลี้ยงแก่จูงข้า ขอทรงพิทักษ์ข้าด้วยดี ทรงเลี้ยงข้าในนามของผู้มี พักผ่อนในที่พัก สำราญ โอพระเยซู โอพระเยซู ทรงเป็นผู้ไถ่เราทุกคน โอพระเยซู โอพระเยซู ทรงเป็นผู้ไถ่เรา ทุกคน In shady green pastures so rich and so sweet, God leads his dear children along. Where the waters cool flow bath the weary one's feet, God leads his dear children along. Some through the water, some through the flood, some through the fire, but all through the blood. And some through great sorrow, but God gives the song. In the night season, in the night season, and all the day long.
เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์จะได้เข้าใจพระวจนะของพระองค์ได้เพราะการเข้าถึงพระวจนะนั้นจะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ได้ชื่นใจกับการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์และขอทรงโปรดเติมจิตใจข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์ โปรดสอนข้าพระองค์ให้กระทำอย่างที่พระเยซูจะทรงกระทำหากพระองค์ทรงเป็นข้าพระองค์ และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน27 ธันวาคม การคาดเดาถึงโลกใหม่ เมื่อมนุษย์จะฟื้นขึ้นมาจากความตายนั้นเขาจะไม่มีการสมรสหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันอีก แต่จะเป็นเหมือนทูตสวรรค์ในฟ้าสวรรค์ มาระโกบทที่12ข้อ25มีคนจำนวนหนึ่งในปัจจุบัน แสดงความเชื่อของพวกเขาว่าจะมีการแต่งงานและการให้กำเนิดบุตรในโลกใหม่ แต่ผู้ที่เชื่อในพระวจนะ ไม่อาจรับหลักคำสอนเช่นนั้นได้ ความเชื่อที่ว่าเด็กๆจะเกิดมาในโลกใหม่ ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของถ้อยคำแห่งคำพยากรณ์ที่แน่นอน พระวจนะของพระคริสต์มีความกระจ่างเกินกว่าจะทำให้เข้าใจผิด ถ้อยคำเหล่านี้ควรสะสางคำถามที่มีปัญหาให้ถาวร เรื่องการแต่งงานและการให้กำเนิดบุตรในโลกใหม่ ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นขึ้นมาจากความตายหรือผู้ที่ถูกรับขึ้นไปโดยไม่ผ่านความตายก่อน จะไม่มีการแต่งงานหรือมีการยกให้เพื่อแต่งงาน คนทั้งหลายจะเป็นเหมือนทูตสวรรค์ของพระเจ้าเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ ข้าพเจ้าขอบอกให้ผู้ที่มีความคิดเห็นตรงกันข้ามกับคำอธิบายอย่างชัดเจนของพระคริสต์ในเรื่องเช่นนี้ การนิ่งเงียบจะดีกว่า เป็นการยโสที่จะหมกมุ่นอยู่ในข้อสมมุติและทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องที่พระเจ้าไม่ได้ทรงเปิดเผยให้เรารู้ในพระวจนะของพระองค์ เราไม่จำเป็นต้องคาดเดาว่าสภาพในอนาคตของเราจะเป็นอย่างไร จงประกาศพระวจนะให้ขมักเขม้นที่จะทำการทั้งในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาส อย่าสร้างรากฐานด้วยไม้ ฟาง และซังข้าว นั่นก็คือการคาดเดา และการสมมติของท่าน ซึ่งไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ใด พระคริสต์ไม่หน่วงเหนี่ยวความจริงที่สำคัญต่อความรอดของเราไว้ และทรงเปิดเผยสิ่งเหล่านั้นให้แก่เราและบุตรหลานของเรา แต่เราไม่ควรปล่อยให้จินตนาการของเราเป็นกรอบหลักคำสอนในสิ่งที่พระองค์ไม่ได้เปิดเผย สิ่งที่แสดงให้ข้าพเจ้าเห็นว่าเรื่องนิยายฝ่ายวิญญาณซึ่งทำให้หลายคนหลงไหล สำหรับทุกคนที่ปล่อยตัวไปตามใจตนเอง ติดตามเทพนิยายที่ไม่บริสุทธิ์เหล่านี้ ข้าพเจ้าขอบอกว่าจงหยุดเพื่อเห็นแก่พระคริสต์หยุดอยู่ตรงที่ท่านอยู่นั้น ท่านกำลังยืนอยู่ในพื้นที่ต้องห้าม พระเจ้าทรงสรรหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสุขของเราในอนาคต ถึงกระนั้นพระองค์ไม่ทรงเปิดเผยสิ่งใดในแผนการเหล่านี้ และเราต้องไม่คาดเดาเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ หรือกะเกณฑ์สภาพในอนาคตจากสภาพที่เป็นอยู่ในชีวิตนี้ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตของข้า ถ้าพระองค์เห็นคุณค่าของชีวิตข้าพระองค์มากขนาดนั้นที่จะยอมสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตข้า ข้าพระองค์ก็จะน้อมรับ ข้าจะมอบชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงความอ่อนแอของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องที่เคารพครับช่วงชีวิตของเรากำลังจะล่วงเลยไปอีกปีหนึ่ง ปีใหม่จะมาเยือนเราแล้ว ให้เราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการติดสนิทกับพระเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความจริงนะครับ สันติสุขและความสว่างและฝักใฝ่ที่จะเป็นนักเรียนที่ขยันขันแข็งและสัตย์ซื่อในโรงเรียนของพระคริสต์เพื่อพระวิญญาณของพระองค์จะท่วมท้นไหลผ่านเราได้ไปเป็นช่องทางแห่งพระพรและเป็นชีวิตชีวาแก่ทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา พี่น้องครับหนังสือมารานาธาพิมพ์เสร็จเรียบร้อยและก็พร้อมส่งนะครับ หนังสือนี้ ใช้สำหรับนมัสการเฝ้าเดี่ยว365วัน ท่านผู้ฟังจะขอรับได้ทางอีเมลหรือโทรศัพท์มาได้ตามที่เขียนอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เสนอบริจาคเล่มละ100บาท แล้วเราก็มีหนังสือนมัสการเฝ้าเดี่ยวของเอเลนไวท์อีกเล่มหนึ่งเหมือนกันคือ หนังสือสู่หลักชัย แล้วก็เสนอบริจาคเล่มละ100บาทเช่นกันนะครับจะใช้เป็นของขวัญให้แก่คนที่เรารักและห่วงใยก็ได้สำหรับตัวเองก็ดี อย่าลืมนะครับว่าเราจะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้น ราคาบริจาคนี้นะครับก็ยังถูกกว่ากินพิซซ่า1ถาดซะอีก กินเสร็จแล้วอีก5ชั่วโมงก็หิวอีกแต่100บาทที่ให้กับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณนี้ กินได้365วันเลยนะครับ ครับอีเมลหรือโทรมาได้เลยครับ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด ในลูกาบทที่ 10 ข้อ 42 พระเยซูตรัสว่า มาธาเอ๋ย มารีได้เลือกเอาส่วนดีนั้น ใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ พี่น้องครับ อะไรคือส่วนที่ดีนั้น มันคือการเรียนรู้จากพระเยซู คือการซาบซึ้งในพระคำของพระองค์ ในการให้ความสนใจต่อพระคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ เธอในที่นี้หมายถึงมารีกำลังแสดงความรักต่อพระผู้ช่วยให้รอดของเธอ พระคริสต์ทรงปรารถนาให้ผู้ติดตามทั้งหลาย ผู้ซึ่งถูกซื้อไว้ด้วยพระโลหิตของพระองค์ ละทิ้งความโง่เขลา ความอนิจจัง และความเสื่อมทรามที่เป็นมลทินของโลกออกไปจากชีวิตของพวกเขา ขอให้ความประทับใจที่ว่าดูเถิดพระเจ้าทรงอยู่ที่นี่ ทำให้ทุกๆหัวใจยำเกรงและชื่นชมยินดี ให้เราร้องเพลงวิมานฟ้าหน้าทะเลแก้ววิจิตรเป็นแดนสวยงามที่พระคริสต์ประดิษฐ์ปราสาทไว้คอยเรา เหนือฟากฟ้าโนน บนทะเลแก้วแวววาวเหนือฟากฟ้าโนนเบื้องบนฉันอยากอาศัย ที่นั่นไม่มีทุกโศกเศร้าใจ คือสวรรค์อันงามอำไพ อยู่ ไกลบนนาภา ที่นั้นมีเมืองอันเรืองรองถนนเป็นทองสุขใส คำกล่าวที่มนุษย์แจ้งไว้ ไม่ได้แม้ครึ่งของความจริง เหนือฟากฟ้าโนนบนทะเลแก้วแวววาวเหนือฟากฟ้าโนนเบื้องบนฉันอยากอาศัย ที่นั่นไม่มีทุกโศกเศร้าใจ คือสวรรค์อันงามอำไพ อยู่ไกลบนนาภา จงไปกับฉันสู่สวรรค์พระคริสต์เชิญท่านทั้งหลายช่วยแพร่คำเชิญให้กระจายแก่หญิงชายทั่วทั้งโลกา เหนือฟากฟ้านนบนทะเลแก้วแวววาว เหนือฟากฟ้านนเบื้องบนฉันอยากอาศัย ที่นั่นไม่มีทุกโศกเศร้าใจ คือสวรรค์อันงามอำไพ อยู่ ใกล้บนนาภา